ไม่คุ้มเฮียอะไรวะ
ไอ้สัตว์ น้องกำลังปล่อยให้แก๊งอยู่มันเห็นมึงมาเล่นด้วยมันก็เล่นกับมึงเสือกมาเรียนแต่มันดิ
มึงรู้ป่ะกูคุยกับเซร่าไปแล้วว่าเซร่าถ้ากูเสียให้ลงมาเลยไอ้เฮียนั่นก็ควายปล่อยให้กูโดนแทงจนตายลงมาเต็งตายด้วยโง่ชิบหายไอ้เฮียเฮียโทมัสเกือบฆ่าสามคนกูบอกให้
สี่สี่ยังไงนะ
สี่สี่ดิ
ใหม่กูดีเลยเด็กใหม่
สี่สี่แบบว่ามีชุบนะมีชุบนะอ่าไม้หนึ่งมีสามมีชุบอ่ะ
มูล
ไปก่อนเลยเฮีย เดี๋ยวก่อนแล้วมึงเฮ้ยหลงตายแล้วมึงเอาดิ
ชุบได้เว้ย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 
มาดิเดี๋ยวกูปิดตัวชุบ
ชุบได้เว้ยชุบได้เว้ย
เว้ยอะไร
เฮียไปสองไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชุบหน่อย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 
ไอ้หลง มีคนมาทวงตังค์มึงปะเนี่ย
เฮียดำโทรมาแล้ว อ๋อเหรอว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเลิฟ
คนเฮี้ยๆอย่างมึงเมื่อไหร่มันจะหมดโลกนี้
เก้าแสน
อ้าวเฮ้ยใช่พูดเฮียเฮ้ยทำไมโทรมาด่ากูอะ
มึงดูมึงดวลมึงดวลมึงแพ้มันก็เออค่อยมาแก้มึงเอาไอ้คนมาเล่นมันโดนอีก
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
ได้มึงปล้นหมดตัว
ไอ้ดำมึงรู้ ไม่มึงรู้ว่ามึงรู้ว่ากูบอกกูบอกเซร่าไว้กูบอกเซร่าถ้าเห็นกูโดนแทงแล้วกูเสียมึงลงมาเอาเลยนะไอ้เหี้ยเซร่าเสือกควายปล่อยให้กูโดนแทงจนตายไอ้เหี้ยแล้วโลกมาเสมอตัวเองตายด้วยแล้วดีมีสิบที่คอยแก้มันก็ตายหาหมดทั้งแก๊งกูบอกให้
อะไรมึงปล้นอะไรไปบ้าง
กูเอาแต่ยากูเอาแต่ยากับยากับเงินแดงไม่ที่เหลือไม่หยิบเลยกูไม่หยิบมั่วเลยกูกูเลย
ยายาสามเม็ดเงินแดงสอง
เออยาสามเม็ดเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
ไอ้สัตว์
เพื่อน
เออมาหากูเนี่ย
ไม่ไม่ไอ้ดำไอ้ดำเดี๋ยวกูพกเดี๋ยวกูพกไปแล้วเดี๋ยวบอกมันว่าเดิมพันกับกูอีกตัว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 
กูอยากเห็น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูพกไปมาดิ
มึงได้จบไหม
ไอ้หลงไอ้หลงไอ้หลงเดี๋ยวกูไอ้หลงเดี๋ยวกูพกของไปเฮ้ยใช่ใครมานะ
สมิธสมิธแดง
ใช่หรอถามจริง
กำลังมาครับ
ไหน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 ไอ้หลงน้องมาหาหลง
น้องกำลังมาครับ
ทำกันแล้วมึงทำเลย
ติดตัวทำติดตัวไว้ยังพวกมึงอ่ะ
ทำทำแล้วกูได้แล้วมันทำให้กูแล้วมันทำให้กูแล้ว
มึงกูทำก่อนกูทำก่อน
เฮ้ยมันมี fighting pack ด้วยว่ะ
สีสีเขียวหนึ่งสีเขียวหนึ่งไอ้ copper ห้าสิบเหล็กห้าสิบแล้วก็คิตตันห้า
คิตตันคิตตันคืออะไรวะ
คิตตันสีฟ้าไงมีปะกูให้ คิตตันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปงานแก้กับมันมึงเอาด้วยนะให้สายที่เหี้ยปล่อยกูโดนนะ
หมื่นหนึ่งนะใช้เงินหมื่นหนึ่งนะ
คิตตันเท่าไหร่
ห้าพันห้า
น้องมาแล้ว
ไหน
คิตตันห้าอันแล้ว
เฮ้ยน้องชาย
ห้าสิบเหล็กห้าสิบ
ครับ
สวัสดีครับเย็ดโดโลเปสเบเดเตส
เราไปเฉยพี่
เชี่ยแน่นอนว่าเป็นไงบ้างเรา
ก็ดีครับพี่หวังหวังว่ามันจะดีขึ้น
เออคิดถึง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 
คิดถึงไหมครับขอโทษด้วยครับพี่ที่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาหาครับไม่ได้เข้ามาลา
เออไม่เป็นไรรู้อยู่ว่าเข้ามาลำบากใช่ปะล่ะ
ที่นี่
ใช่ครับเข้าลำบากด้วยลำบากจัดเลยอะ แน่นเลย
แน่นแน่นใช่ไหม
ใช่ครับคนอย่างเยอะเลยพี่
เออเออคิดถึงไม่เจอเองนานเลย
แค่เข้ามาคุยได้เว้ย
ได้ครับพี่ แต่อยู่ที่นู่นก็มันฟาร์มพี่ไม่ค่อยมันเริ่มต้นใหม่ได้แหละมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจริง
หนักขนาดนั้นเลยเหรอคือเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับผมไม่ไม่มีอะไรเลยครับพี่ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่เหมือนฟาร์มใหม่เลยครับพี่แต่ก็ได้ได้อาวุธแล้วครับที่นู่น ก็ชิลแล้วครับ
อ๋อก็คือเหมือนไปทำแก๊งใหม่แล้วแก๊งที่นู่นชื่ออะไรล่ะ
ชื่อชื่อเวทครับเป็นเป็นแก๊งเก่าของเพื่อนครับ
อ๋ออ๋อก็คือเป็นเป็นชื่อแก๊งเก่าเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่แค่ว่าไปทำใหม่เหรอ
ก็ไม่ไม่ได้ถือว่าเริ่มต้นใหม่ครับเหมือนแบบไปเข้าไปเข้าร่วมกับเพื่อนที่แบบอยู่ด้วยกันมาเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อน เหมือนเพื่อนทำไว้อยู่แล้วแต่ตัวผมเองไม่มีอาวุธไงครับพี่ก็เลยต้องไปเริ่มใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋อก็คือแค่ของตัวเองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืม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  ก็ดีแล้วก็ตรงตรงนู้นแล้วถ้าเกิดตรงนู้นมันดีมันลงตัวหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดอยากกลับมาหาอะไรเงี้ยก็บอก พวกพี่ก็อยู่ตรงนี้แหละกลับมาทักทายมาคุยอะไรกันได้เหมือนเดิมแหละไม่ไม่ต้องมีไม่มีอะไรมากหรอก
ครับพี่
เหมือนเดิมน้อง
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่บ้านสนุกไหม
เออมันมันมันเสียดายเองน่าได้อยู่เล่น
ใช่ผมผมก็รู้สึกเสียดายครับเพราะหนวดบอกอยู่ว่าแบบมันมันมันจัดเลยอะ
เออมันมากมันมากมันมากเพราะว่าเราเราชนกับแก๊งใหญ่ๆไง
ซ้อนแล้วซ้อนอีกอ่ะมิดน้อง
เออแม่งซ้อนแล้วซ้อนอีกอ่ะ เลยว่าถ้าเองอยู่น่าจะได้สนุกด้วยกัน
เอ้ยมีมีออนเซ็นได้เหรอพี่
นี่ไงน้องบ่อออนเซ็นเนี่ย
ว่าจะว่าจะเอาปลาคาร์ฟมาลงอยู่
ปลาครับลงเออ
ไม่เอาไม่เอาปลาดุกเอาปลาดุก
เอาปลาดุกเหรอพี่
มึงจะมาทุบย่างแดกกันตรงนี้หรือไง
ให้มันตอดเสียวดีเวลาโดนหนวดอ่ะ
พี่หลงพี่ พี่หลง
เออ
พี่มังเหรอพี่มังสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชายอาร์สองอยู่ไหมพี่ยืมอาร์สองหน่อย
อาร์สองอยู่มั้งเดี๋ยวดูก่อน ไอ้สัตว์แล้วมึงไปปล้นมึง
พี่นั่นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปรอเล่น airdrop กับน้ำหนาวก่อน
เย้
เอ้ย
มามา มากะว่าก็คือแบบมาช่วยช่วยน้ำหนาวทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับพี่
อ่าอ่า
ถ้าแบบถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้ามาแบบช่วย
แต่ก่อนไปไปกับพี่ก่อนไปกับพี่ก่อน
ได้ครับ
มีอาวุธไหมตอนเนี้ยพกอยู่ใช่ไหม
มีครับมีครับมีมี
ได้หนุกแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ ไม่โดนอะไรใช่ไหมพี่ไม่ถึงแก๊งใช่ไหม
ตามมาตามมาไม่ถึงตามมาไอ้หลงไปเร็วหลงไปเร็ว หลงมีรถสี่ป่ะ
สี่มันมีหลงอ่ะ
อ้าวมึงไม่มีเหรอบ้าน
อ่ะวันหนึ่งกูไม่รู้ว่ารถกูไอ้นี่หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเขาไป
เบิกก่อนอ๋อนี่เออรถสี่ไป
ไอ้หลง
รถน้องปะเนี่ยเฮีย
รถใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
รถผมพี่
หลงนี่น้องพูดขนาดนี้น้องพูดขนาดนี้นี่กูมีกูมีกูนี่นี่
หลงมีใครใช้ทีที่สิบปะ
มามาขึ้นมา
ไอ้เฉินนี่มึงไปหามันที่ไหนมึงไปหามันที่ไหน
บ้านมันไอ้สัตว์
เที่ยวกันเที่ยวกัน
ที่ไหนนะ
ไม่ใช่
บ้านมัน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 
บ้านมันอยู่ตรงร้านหน้ากากปะ
เออมึงขึ้นมาสิขึ้นมาสิรถสี่เนี่ยขึ้นมาสิ
ใช่
ไม่กูจะนัดไอ้นี่กูแป๊บนึงกูบอกกับแก๊งนี้ก่อน ไปเอาไอ้นี่ก็ได้แลนแลนเหลืองก็ได้แลนเหลือง
ไม่ถึงแก๊งใช่ไหมพี่
ได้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 ครับพี่
โอเคครับพี่
คืออะไรวะเอาอะไรเหลืองวะ
กูขับให้ขับให้ กูเล่นเทนนิ่งกันดิ
อ๋อไปเล่นเทนนิสกับน้องมา
ได้มาเก้าแสน
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยชิวชิบ
โอ้โห
เก้าเลยเหรอ
หาย กากีนาแม่งไม่ได้ตึงล็อกไอ้เหี้ย
เอ้ยหลงเพื่อนเก้าแสนเลยเหรอมึงเดิมพันเฮียอะไรวะ
เงินในนี้ไง
ไม่แต่หมายถึงว่ามึงเดิมพันกันยังไงไปถึงเก้าแสนเลยวะ
ก็เล่นรอบตอนแรกๆก็เล่นรอบละห้าหมื่นสักพักนึงก็ขึ้นแสน
ยังไง
แสนปุ๊บขึ้นรอบนึงละรอบละสี่แสน
โอ้โห เฮีย นี่ได้หรือเสียนะได้เหรอ
คืออารมณ์เขาอยากทวงคืนพี่เหรอ
ได้เพื่อนได้ได้
เชี่ยเจ๋งว่ะสัตว์
เมื่อวานกูก็ได้มาล้านหนึ่ง
โอ้โหเฮียเต็มเครื่องเลยเฮียหลง
สองวันสองล้านอ่ะ
เชี่ยอย่างงี้ผู้เด็กมันก็ไม่กลัวตายห่าหรอวะเอามันขนาดนั้นน่ะ
เออมันก็มาขอแก้อยู่แต่กูว่าแบบยุ่งยุ่งอ่ะมันต้องเข้ามาเมืองหลังไม่งั้นมันโดนกูเยอะแล้วบอกพอดีกว่า
ไอ้เฮียมึงก็บางๆเฮียไปกินเงินน้องมันเฮียกินเฮียสองล้านมึงบ้าปะ
เดี๋ยวให้วัน เออก็ไม่อยากกินหรอกแก๊งมันก็ไอ้นี่ด้วยแหละใช่ปะล่ะคนมันก็ต้อง
เออเด็กมันก็ยังใหม่ๆอยู่เฮียมึงก็โอ้โหกินมันซะ
ขึ้นเอาวงอาวุธ
เรื่องที่มึงบอกว่ามีมึงมีไอเกียร์โทนี่อะนะ
ตอนแรกกูบอกว่าเอ้ย กูกู ใช่ใช่แต่กูตอนแรกกูบอกว่าเอ้ยเอาสองแสนพอแล้วมันบอกไม่ได้พี่ศักดิ์ศรี
อ่าฮะ โอ้โหเชี่ย
ผมเสียล้านหนึ่งผมก็ต้องจ่ายล้านหนึ่ง
มึงสั่งสอนเด็กเกินไปเพื่อนเอาจริงเล่นกันห้าหมื่นก็พอแล้วมึงจะกินน้องกะรวยเลยเหรอ
เฮ้ยกูไม่อยากเอาหรอกกูไม่อยากเอาหรอก
ไอ้เหี้ยกินกะรวยเลยนะมึงไอ้เวรรังแกเด็ก
เด็กมันขอแก้เรื่อยๆไง
เออเชี่ยมึงก็รังแกเด็กมันเกินไอ้เหี้ยเล่นน้องสองล้านมึงบ้าหรือเปล่า
เก็บไว้หนึ่ง
เออสองวันสองล้านอ่ะ
บางๆพอแล้วเพื่อนไปกินน้องมันสงสารมัน
เอ้ยพี่เอาแค่สองแสนก็พอแล้ว
ได้ครับพี่
สรุปเอาไง
เหี้ยเจ๋งว่ะ โคตรสุดเลย อะไร
แปดหกเก้าพี่
อ่า มี
ครับครับ
อ่าที่มึงให้กูมาล้านหนึ่งกูเอาแค่สองแสนมึงเอาคืนไปแปดแสนนะ
ครับพี่เอาครับ
โหเฮีย
เออ
ใจกว้างดุจแม่น้ำหงโห
ถ้าจะแก้ตอนไหนก็นั่นแหละ ทักมาได้ตลอด
เฮียสดว่ะ
กระเป๋าแปด
ยอดเลยว่ะเพื่อน
ของจริง
ว่าไงป๊า
อะนะเป็นไงบ้างโลกได้ข่าวว่าตีกันแล้วเหรอ
ไม่อยู่
อะไรนะ
ทำไมหรอ
นี่โธ่ทำเป็นขิงหนูอุ้มอยู่
ทำไมหรอ
โธ่
เอาไปเอาศพไปถิงป้ายังได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย
ทำเป็นขิง โอ้โธ่อวดเก่งสุดๆอวดเก่งสุด
เอ้ยนิดนึงนิดนึง ได้พ่อมันมาพ่อมันอุ้มโหดอะเนาะ
ๆไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยพ่อไม่เคยอุ้มใครเลยไม่ต้องมาทำเป็นโยน
ทำไมหรอ
ทำเป็นขิงด้วยนะ
อ๋อคิดถึงลูกเหรอ
บ่าวก็เห็นว่าตีกันไอ้หลงไปบ้านโอเวอร์สายมือ
อุ้มก่อน
บ่าวก็โอเคโอเคโอเคอะ บ้านโอเวอร์บ้านโอเวอร์ซ้ายมือ เดี๋ยวกูท้ามันสี่สี่บอกว่าถ้ามันชนะกูให้เงินแดงที่ตัวกูให้มันเอาคืนไปเลย เฮียแต่มันอยู่ห้าวะ
เอามาพี่
อ้าวโทมัสน้องชาย
โอ้พี่เฉินพี่หมดตัวเลยนะพี่
อ่านี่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 อย่างงี้อย่างงี้นี่พี่เอาเงินแดงที่พี่หยิบเองไปคืนใช่ไหมนี่ สี่สี่ดวงกันเลยสี่สี่ถ้าเองชนะเองเอาคืนไปน้องพี่ให้คืนหมดเลย
ไม่เอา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 สี่สี่หนึ่งดีกว่าหนึ่งอยาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สี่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 มาขนาดนี้แล้วสี่สี่ สี่สี่มา
ก็ฟรีดิมึงไม่เสียอะไรเลยดิ
เสียดิก็นี่ไงนี่กูให้น้องคืน
ถ้าพี่หนึ่งหนึ่งชนะไอ้มัด
อ่ะ
ผมให้โปรพี่อีกสิบเม็ดสิบขวด
ไม่เอาไม่อยากได้ยาได้ไปกูไปขายกูเกมอยู่ดี เฮียกูโดนค่าปรับหนักกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์เอากูไปติดคุกก็แท้ไอ้เฮียประกันกูออกมาก็ไม่ได้
มันเป็นไงวะ
กูอยากได้อะไรเลย
แทงก็หลบไม่ได้อะ
ใช่
กูพาขี้แตกเลยสัตว์ มาดิโทมัสมา สี่สี่
แต่วันนี้กูกู
มาดิดวน
สูสีอยู่
ใครใคร
กูนำสี่ศูนย์อะ
นี่ไงเนี่ยพวกเองสี่คนเนี่ยพวกพี่สี่คนเนี่ยเออแล้วน้องพี่ไอ้มิดมิดมาด้วยมันจะมันเพิ่งแวะมาลาก็เลยดำไม่เลยพามาหาด้วย มาว่าอ้วนยังไง
พี่เดี๋ยวผมได้หมด
ได้
อ่ามาดิ มาดิ
แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวกูมาเอาลูก
ไม้หนึ่งมีสามไม้หนึ่งมีสามเออเทซ้ายนี่เลยไม้หนึ่งมีสามยังไงเดี๋ยวจะเอาไง
ได้ได้ได้
กอไปกอไปกอ
เต็มที่เลยเต็มเหนียวเลยเล่นเต็มเหนียวเลย
อ่า มาดิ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 ไอ้หลงได้เปล่าหลง
แป๊บแป๊บ power shot แป๊บแป๊บ power shot
เอ้ยโหมึงกด power shot เลยเหรอ ไอ้หลงวะ ชุบนะมีชุบนะไม่อ้วนคุยก่อนมีชุบนะมีชุบนะ
ชุบชุบชุบ
อ่ามาดิมาดิมาดิไม่ปืนนะไม่ปืนนะไม่ปืนนะ ไม่ปืนนะอ่าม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 า ว่าเดี๋ยวแม่งเข้าห้าแน่เลยสัตว์กูว่า
ในนี้อาวุธอะไรก็ได้เหรอ
ไม่ไม้ไม้หนึ่งมีสาม
เล่นไม้แล้วกัน
ไม้มาแล้วพี่ระวัง
อะไรเพื่อนว่าไง
เดี๋ยวก่อนคือถ้าสมมติชนะได้ยาคืนแล้วได้อะไรเพิ่มอีก
ไม่ก็ดีก็ให้มึงก็เนี่ยเอาเอางี้กูให้เงินมึงละสี่พันสามไปตัวกูเอาไปเลย
โอ้ยเฮียไม่คุ้มยา
ไม่คุ้มเฮียอะไรวะ
สัตว์
ก็
มันกำลังปล่อยให้แก๊งอยู่มันเห็นมึงมาเล่นด้วยมันก็เล่นกับมึงเสือกมาเรียนใส่มันดิ
มึงรู้ป่ะกูคุยกับเซร่าไปแล้วว่าเซร่าถ้ากูเสียให้ลงมาเลยไอ้เฮียแล้วก็ควายปล่อยให้กูโดนแทงจนตายลงมาเจ๋งตายด้วยโง่ชิบหายไอ้เฮียเฮียโทมัสเกือบฆ่าสามคนกูบอกให้
สี่สี่ยังไงนะ
สี่สี่ดิ
ใหม่กูดีเลยเด็กใหม่
สี่สี่แบบว่ามีชุบนะมีชุบนะอ่าไม้หนึ่งมีสามมีชุบอ่ะ
เด็กใหม่เด็กใหม่
ไอเด็กใหม่คนไหนชื่ออะไรอ่ะเนี่ยคนนี้เหรอชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อเลียวครับพี่
ชื่ออะไรนะเลียวเหรอ
เลียวครับเลียว
เลียวมาจากแก๊งไหนครับเนี่ย
ไม่มีแก๊งครับไม่มี
อุ้ยไม่มีแก๊งเอาแล้วอ้วนไปเจอมาได้ไงอ่ะ
มาไอฟิล์มมันไปเจอมันมาขายของให้ไอฟิล์มบ่อยครับแล้วก็มันอยู่มันอยู่มาโคตรนานอ่ะมันเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
ถามจริงอยู่คนเดียวไม่มีแก๊งมาตลอดเลยนะแล้วมีอาวุธอะไรบ้างอ่ะมีอาวุธอะไรบ้าง
เคยเข้าเดวิต้าไปซื้อเพนเฉยมั้ง แล้วมันก็ออกมา
มี dagger ครับ
ฟาร์มคนเดียวมี dagger เล่มหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
อุ้ยใช้ได้อยู่นะอุ้ยเชี่ย เว้ยสัตว์สาบานไม่เห็นกูวะ
ใครอ่ะ
ดีจริงๆ
เฮ้ย
หนูหนูหนูไม่ได้หนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ
จ้า
เออหนูขอโทษเขาหนูขอโทษ
เออจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้าดูชนซะขนาดนี้พี่ไส้เลื่อนเลยเมื่อกี้ ชนซะพี่ไส้เลื่อนเลย
จ้า
ไม่เป็นไรจ้า
ดีป่ะ
จ้า
ดีนะไม่ชนผมไปด้วย
ดีนะไม่ชนกูสลบเลยเมื่อกี้ มาไอ้ดำมา
ลิฟรอหน้าบ้าน
ไอ้ว่าไงวะอ้วน
สี่สี่ไอ้หลงมึงไอ้หลง
อ้าวแล้วมันขับรถมึงไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอท
ไม่ใช่
ดอท
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ดอทมึงเหรอกูคิดว่าดอทแก๊งมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้หลงมึงเอาไม้ได้กับไอ้ดำดิมึงเอาไม้กับไอ้ดำดิ
ก่อนสี่สี่มีชุบใช่ไหม
สี่สี่มีชุบมีชุบไม่คุยกับไอ้ดำกี่ไฟกี่ไฟทั้งสองไฟแล้วเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนสองไฟ อ่ะว่าไง
ไม่ทำไมทำไมทำไมมึงไม่เล่นแบบว่าตายแล้วตายไปเลยว่ามันจะได้ไม่ต้องมีชุบมันจะได้
มีชุบดิมีเทรดมันมันจะมีแก้กันหน่อยมีเออ
ไม่ไม่ก็ต้อนรับวอตซิตี้ลีกไงครับ
เออเออถูกถูกไม่แต่เอออ้วนรู้ยังมีวอซิตี้ลีกด้วยนะครับอ้วนครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ฟังนะครับ มามา
ไม่เป็นไรหมดเอายัง ไอ้เหี้ยหลงไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเป็นหานะไอ้สัตว์
แล้วตีกูทำไม
มึงอย่ามาหามึงอย่ามาหา
หมุนเหลือศาสตร์หมุน หมุนเหลือศาสตร์
ไปก่อนเลยเหี้ย เดี๋ยวก่อนแล้วมึงเฮ้ยหลงตายแล้วมึงเอาดิ
ชุบได้เว้ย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 
เดี๋ยวกูปิดตัวชุบ
ชุบได้เว้ยชุบได้เว้ย
เว้ยอะไร
เหี้ยไปสองไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชุบหน่อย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  สวย
ปล่อยผมเลย
บุญพี่มาบุญพี่มาบุญพี่มาบุญพี่ สวยตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยตัวเดียว
โวยเอ้ยตายหมดไอ้เหี้ยข่วยเหี้ยดำไม้ข่วยเลยวะ เหี้ยโดนแน่วะไอ้สัตว์
เอดีต้องเหลือเยี่ยมมีอันเดียวได้สัตว์แล้วเข้าไปเอาในบ้านก่อน
ผมมีอยู่พี่ผมมีอยู่ผมมีอยู่
เหี้ยดำเป็นไม้มันโดนกูได้ไงวะเหี้ยไม้ที่นี่โคตรอำมหิตเลยสัตว์ตีตีเพื่อนด้วยตีกูด้วย
คิดออกแล้วไม่ต้องเปลือง
ข่วยที่ดำไม้มั่วไอ้สัตว์
นี่นี่
เหี้ยไม้มั่วไอ้สัตว์
กูรู้
มั่วไอ้เหี้ย
ก่อนเลยสัตว์กูรู้
บอกให้ไม้เนี่ยแม่งมั่วเชื่อกูปะ กูพนันเลยไม้เมื่อกี้มั่ว
ไม่อุ้ยกูมั่วผมมั่วตลอดอยู่แล้วผม
ไอ้เหี้ยตีทั้งกูตีทั้งเพื่อนมึงดีดูดิเอา
ไม่จังหวะมันจังหวะมันต้องแลกเมื่อกี้
ไม่ต้อง
จังหวะต้องแลก
โอ้จังหวะต้องแลก
มึงเอ้ามันได้มึงได้มุมร้อยไม่ตีหรอ
ตีทั้งกูตีทั้งไอ้เลียวโธ่
แล้วนึกไปเอาเอดีก่อนเพื่อน
อ่าอ่า เชี่ยดำไม้มั่วชวมเชื่อกูดิ
ขอบคุณครับ
ไม้มันเบี่ยงไปเรื่อยแหละ
เออดิเฮียโดนกูได้ยังไงวะเฮียโดนกูโดนโดนเพื่อนไม่ได้ปัญหา
แต่ตัวนี้ร้อนวิชาด้วยวันก่อนเขาเดนนิ่ง
ใครเข้าเล่นวะไอ้เซล่าเหรอ ไอ้ไอ้ดำเหรอ
นั่นน่ะ
เออเราวิชาเราวิชาเราวิชาก็เดี๋ยวเล่นกับมันแบบเราวิชา มันเข้า training ทั้งคืนเลย
แต่กูว่าบ้านแม่งเข้าง่ายนะทางเข้าหมายถึงเนี่ยเนี่ย
โล่งไง
เข้าง่าย
เออมันโล่งอ่ะ
มันไม่มีมันไม่มีบล็อกมันไม่มีบล็อกกัน
ไอ้เหี้ยทำไมมันมีไฟหน้าบ้านวะ
นั่นน่ะดิบ้านเราโคตรมืดไม่มี โอ้กำลังร้อนวิชาเลยนี่หว่าดำ OVER ขอดูหน่อยเว้ยซ้อมทั้งคืนน่ะขอชมหน่อยเว้ย
เอาเอดีไหม
มาลุยลุย
มาดิมาดิ เฮียกระตายได้หลง
โอ้ยยังนั่งไม่ทัน ยังแม่มันคุยกันมามันคุยกันมามันเอากูก่อนมันคุยกันมาตัวไอ้
ปั๊มยา ว้ายเฮียกูลืมปั๊มยาหวยเอ้ย
สองสองเว้ยสองสองเว้ย
สวยลง สวยไปลงเฮียแล้วไง หลงสวยว่าเพื่อน ไอ้หลงสวยว่าเพื่อน ไอ้หลง เฮ้ยเฮียตายหมดแล้วมั้ง
ใจเย็นดิ
ไอ้หลงตีหัวมาดิ ไอ้ เฮ้ย โหโดนตายตายดอกนี้ได้หลงเพื่อนตีหัวมัน ไอ้หลงไอ้หลงสวยว่ะ โอ้โห ไป
สวยพี่
ไม่จบแล้วสองวีจบแล้วนี่คือจบแล้วนะสองวีจบแล้วนะ
มัน best of three best of three ใครถึงสามก่อน best of three best of three ใครถึงสามก่อนเนี่ยขอดูหน่อยว่าว่าเฮียดำดำ OVER training มาเป็นไงวะขอชมหน่อยวะ
มึงไม่มึงไม่ดูกับกูเลยอ่ะ
ดูทำเฮียดูก็โดนตีขี้ดิสัตว์
อ้าวไอ้เฮียก็อยากลอง
เฮียโผล่ไปก็ตายดิมึงจะบ้าป่ะ
ต้องแน่ต้องเข้าไปเอา เอ ดี เพิ่มนะพี่ดำ
มีมีมีพี่เอามาเผื่อแล้วพี่เอามาเผื่อแล้วไอ้เฉินมึงเอา เอ ดี
ของเหลือเนาะ
เออเดี๋ยวยืมยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้
เฮีย
ไอ้ดำไปยืมสิบอันเดี๋ยวคืนให้
สองอันพี่ดำ
เฮียก็นานทีได้เจอกันเฮีย training แล้วก็ไม่เข้ากันอยู่แล้วป่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
เข้าก็ทุกวัน
เข้าไม่ตรงกันเข้าไม่ตรงกัน
โอเคไอ้ที่หลงวันที่พวกมึงไปโปเตโต้ไอ้ที่หลงเล่นอยู่พวกกูอ่ะเจอแก๊งสุดน้ำเงินตบกันเละเลย
อืมไอ้เหี้ยน้องมึงก็โดนตบกับกูนั่นแหละไอ้สัตว์
เออกระโดดด้วยกันแต่ตีนั่นไอ้เหี้ย
เหลือเหลือยังเหลือสองคนนะยังไม่ชุบนะ
ชุบเลยชุบชุบ
มีมีมีเหลือเหลือเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ
ไอ้เฟ มึงไม่เอาเลยวะเพื่อน
เออเหี้ยวะ
อยู่
โอ้
เจอกูเจอมีดบลูทูธอะดิ
ไหนไอ้เฉินไอ้เฉินไอ้นี่กูหมดแล้วว่ะที่
กูมีสองอันกูมีสองอันเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งได้ปะแบ่งมาก่อน
หนึ่งเก้าแปดพี่
ถ้ามึงได้
ว่า
มึงได้อนิเมะมึงอนิเมะสองอะไรแม่งเลยมึงจำได้ปะ
ทำกูทำไม่เป็นไม่ได้สอนกูไม่ทำ
ไม่ไม่ไม่ได้
เอาเอาขอขอขอสักสองอันเออยืมก่อนยืมก่อนยืมยืมสักสองอันสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ สักห้าอันก็ได้เพื่อนเดี๋ยวคืนให้ห้าอันห้าอันเดี๋ยวคืนให้ ใช้ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย training มาไอ้พวกมึงใคร เอ ดี หมด
เดี๋ยวกูบอกให้
มีอยู่พี่มีอยู่
ถ้ามึงติดอนิเมะปุ๊บอะ
ที่ชูไปเฮียมีสาม
กดสุดไอเกียร์ค้างไว้
อ่า
รอตัว
อ่า
มันนิ่งแป๊บนึงแล้วก็ปั๊มยา
อ่า แล้วมันจะอนิเมะต่อเลยเหรอ
นิ่งนิ่งนิ่งเออเดี๋ยวมันอนิเมะเองแต่มึงต้องต้องต้องอนิเมะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลากไปอีกตัวหนึ่งก่อนนะ
อ๋ออนิเมะกระชากใช่ป่ะกระชากบูทเหรอ
กระชากอะ
โอ้แต่กูทำไม่ค่อยเป็นนะกูทำไม่ค่อยเป็นว่ะมึงมึงใช้ปะล่ะกูใช้ไม้เองวะเอาไว้หรอเอาไว้มึงเอาดิเอาดิเอาดิสองใส่แม่งดีสัตว์ไอ้เหี้ยเก่งกว่าไอ้หน้าเหี้ยเดี๋ยวกูไม้มั่วใส่แม่งเองสัตว์เออเอาเอาดีสัตว์คนเหี้ยแม่งมาดิมาดิเหี้ยดำโอเวอร์ไม้ไอ้สัตว์กูอยากเจอชิบหาย
ไปก่อนเลยเพื่อนมุมร้อยจำไว้
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยมันลุมกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ไงเหี้ยชนะเว้ยสัตว์
ชุบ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 
เหี้ยอะไรวะไอ้ใส่เหี้ยดำใช่ปะเนี่ย
ของดีพี่ผมบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
การเวลาพี่ห้องการเวลา
มัดไก่มาจนเจ็ดโมงเอาแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยหมากูยังไม่ได้ตีเลยเหี้ย
เชิญชุบเชิญชุบ
นี่กูชุบให้กูชุบนี่กูชุบให้ทอมันให้
เดี๋ยวพี่ชุบวันนี้ชุบวันนี้
เนี่ยนะพวกคนเหงาอะนะเทรนนิ่งก็ไม่เล่นแต่เล่นกันในนี้
มึงอะ
ของเยอะมั้งไอ้เหี้ย
มึงต้องบอก
ไอ้เหี้ยก็ไอ้เหี้ยแก้เหงาหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ย
มึงอะตัวชวนเลยไอ้เหี้ย
เอาก็นิดนึงไอ้เหี้ยก็อยากรู้ว่าดำโอเวอร์ฝึกมาเป็นไง
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉ่ำซิทคอมอยู่นะมึงพูดจบปุ๊บมึงตายเลยอะ
รอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เสียงกูดับเลย
กี่ลูกมึงยังโชว์อยู่เลยนี่หว่า
นี่เอาอีกเหรอพี่
ไอ้มันบอกมันบอกเบสออฟทีบอกเบสออฟที
พี่เฉินมีคนเกมแล้วดูดิ
เห็นแล้วเออทำฟอร์มเสียงไงอุ้มไงมาดิเฮียสัตว์เก่งหรอ
แล้วเข้ากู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 
อุ้ยเฮีย
โอ้ยเฮีย
เฮีย
โอ้มันเหลือสามเลยว่ะมันเหลือสามมันเหลือสามโอ้มันชัวชัวด้วยไอ้สัตว์
อ้าวอย่าเลือ
หมดแล้ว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 
ผมเผลอกดจีไอ้เหี้ยนึกว่าเทรนนิ่ง
ไอ้อ้วนเบอร์อะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่
แจ้งแจ้งแจ้งหมอแจ้งหมอหมอ
แจ้งหมอหน่อย
เฉินไอ้ไอ้หลงจะไปแก้มันคืนปะ
ก็เล่นเรื่อยๆนะ แต่ประเทศลีกูก็ไปเล่น
มันรวยตายห่าแล้วมั้งไอ้สัตว์ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
พี่ดำก่อหมดพี่ดำ
บ้าไอ้หลงกินตังพวกกากินังมาสองล้านไอ้ดำ
เอามาเผื่อเอามาเผื่อ
ไอ้หลงกินตังกากินังมาสองล้านอะ training อะ
มันบอกกูว่ามันโดนแดกเดี๋ยวทีบหน้า
อ้าวไอ้เหี้ยตอแหลไอ้สัตว์แล้วมึงบอกว่ามึงกินมาสองล้านไง
ห้าตัวก็ได้พี่
เอดี
เลขอะไรเลขอะไรอ้วน
นะเหี้ยหลง แล้วอยู่อันนี้เอาแบ่งไปเป๋า
กระเป๋า
สี่ศูนย์
หกเจ็ดหกครับ
กระเป๋า
หกเจ็ดหก
เร็วเปล่าเร็ว
เอาพี่เอา
รอเฮียโดนสองวันสองล้านนะ
เลขเลข
สี่หนึ่งหก
หนึ่งเคส
ไปแล้วหนึ่ง
น่าจะไล่ๆกันอะ
วินท้ายวินท้ายพี่
มาดิไอ้ดำวินท้ายเลยเว้ยเพื่อน ถ้ามึงแพ้ค่าเอดีไม่คืนนะเว้ยบอกก่อน
เพื่อนถึงว่าดูดูกับเพื่อนไม่ตี
<laughs> มาดิสัตว์
มาไอ้สัตว์
ดำ OVER หรอ
มุมไอ้สัตว์
ดำ OVER หรอ วิเฮียโดนเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์
ไอ้มันไปไวยังวะ
ไหวเพื่อนไอ้หลงหลบเลย อุ้ย อุ้ย แบะ
ไปแล้วหนึ่ง
แบะ อืมตีขาอ่อนตีขาอ่อน ตีขาอ่อนตีขาอ่อน
โคตรเปลืองเลยสัส
เออเปลืองจริงเฮียเอามาไปที่กันไหมเอาไหมไอ้เฮีย
เออไปท้ากันกีฬาที่กูอยากลองเจอโหดขนาดเลยวะแบบว่าแบบว่าโหดสัตว์เลย
อย่าเชื่อกู
อย่า
อย่าอย่าอย่า
อย่าเออ
มันรวมตัวพวก training มาไอ้นั่น
มันมันมันแบบมันแบบว่า training ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะพวกกินเนี่ยไอ้เหี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ training ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอวะฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โหลซังโป
ครับนะว่าไงครับนะ
เฮ้ยมีมีคนเขาโดนแก๊งมึงแทงอ่ะแล้วเขาอยากไปคุย
โดนแก๊งผมแทงโดนแก๊งผมไปแทงเขาทำไมอะครับนะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นหมอดูอ่ะ
เขาเป็นหมอดูด้วยเหรอครับได้ครับยินดีครับที่ไหนครับผมอยู่บ้าน OVER กันนะครับผมอยู่บ้าน OVER กันครับ
อ๋อบ้าน OVER ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับครับอยู่ไอ้ดำเนี่ยครับ
เอดีหมดแล้ววะ
หมดเลยไอ้เหี้ย
หมดแล้วพอเหอะเปลืองว่ะ
เคนกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์
พี่เดี๋ยวผมไปเล่น airdrop กับ Lopez ก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคครับครับน้องชายได้ได้ได้เออเจอกันมิตร
ครับพี่สวัสดีครับ
เออ เอานี่ก่อน
ล้อมมึงเดี๋ยวน้ามานะบอกจะคุยด้วยอะไรแก๊งเราไปแทงเขาอะไรไม่รู้ไวลง
มึงมีเงินสดในตัวเท่าไหร่พวกมึงอะสามคนอะ
มีสี่พัน
ไอ้หลง
มีสี่พันเอง
หมื่นสาม
ไอ้เซล่าเอาคลิปให้กูให้หมดเลยปะคลิปมาดิหนึ่งสามแปด
โหขี้ค่าเอดีได้เหี้ยโคตรเคี้ยวเลยสัตว์
น้องมารออยู่
โอ้โหโคตรขี้งกเลยกับค่าเอดีคิดเพื่อนอีก
ขี้เกียจไปกดกูขี้เกียจไปกดหนึ่งสามแปดไอ้เหี้ยบางยังให้กูล้านหนึ่งอะแค่นั้นนะไอ้เหี้ย
สภาพเคี้ยนั่นเนาะสภาพให้ล้านหนึ่งสภาพ
อันนี้มึงลอง test ไอ้นี่ว่ากดเคสไอ้
เทแล้ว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  bug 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 อยู่ bug อยู่ bug อยู่มันหัวกะโหลกมันจะขึ้นใน map ค้างแล้วก็ไม่หายเลยเพื่อน
หลังรีหลังรีมันแก้ให้แล้ว
เออต้องรอหลังรีหลังรีเดี๋ยวน้องมันจะแก้ให้มันจุดมันจะหายไปตอนนี้คือจุดมันขึ้นมั่วมาก
พวกไอ้กากีนางไอ้ไม่พวกไอ้ไอ้บีจีกับลูกี้ก็ไอ้นี่อะดิยังไม่ใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ใช้ไม่ได้
ไอ้สัตว์ละยาไอ้เหี้ยยาย
ายาอะไรโอ้ยเฮียเม็ดเดียวเม็ดสองเม็ดเออเดี๋ยวคืนให้กูไม่ได้หยิบมา
ไม่ไม่ไม่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันจดมันจดไอ้นี่หอย
เออเดี๋ยวเอาคืนให้ไม่ได้หยิบมาสองเม็ดเดี๋ยวเอาคืนให้
มึงอย่าลืมเอาไปให้มันนะ
เออสองเม็ดไอ้เหี้ย
ไอ้ราคายากูไอ้ยามูลค่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้อ้วนมันจดตาราง
อ่ารู้แล้วเดี๋ยวคืนให้คืนให้คืนให้รู้แล้ว
training ไหมไป training ไหมไป training ไหม
มึงเล่นปะล่ะไปเล่นปะล่ะเล่นปะล่ะ
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะไปเปล่าถ้าไปเดี๋ยวก็ไปเล่น
เล่นกับใครอ่ะจะไปเล่นกับใครอ่ะไม่หาไปหาทีมเล่นเงี้ยหรอ
ไอ้หลงนี่ไง
อดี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 กูอยากเล่นอยู่มันไปดิ
อ่าเจอในทีเดี๋ยวกูเข้าไปหา
เออเออ ไอ้เขี่ยน้ำหนึ่งนะน้ำของแก๊งเราไปแทงเขาอะ
ไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้บ่ายโมงคืออะไรวะ
เปิดบัญชีไงเพื่อนบ่ายสองอ่ะบ่ายโมง
เออลืมเลยเฮียงั้นเดี๋ยวโอ้โหไอสัตว์งั้นกูว่าไม่ไม่ได้แล้วมั้ง
ก็บอกมันสิ
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวบอกเฮียดำนี่กูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันมีเปิดบัญชีกูลืมเลยเนี่ยเฮียมึงไม่บอกกูพรุ่งนี้กูไม่ตื่นนะเนี่ย
แล้วก็อีกวันนึงถ่ายคลิป
แก๊งเราไปแทงเขาคือ
ลืมมาดิสัตว์ไม่รู้นะบอกแก๊งเราไปแทงเขาอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ
ปล้นหรือเปล่า
กี่โมงนะหลงที่ไหนกี่โมงนะที่ธนาคาร
เอ็มควอเทีย
บ่ายสองหรือบ่ายหนึ่ง
บ่ายบ่ายหนึ่งอ่ะตีบ่ายหนึ่งอ่ะ
บ่ายหนึ่งถึงเราโหยสิบเอ็ดโมงตื่นอีก โอ้จบเลยเหงาเลยเรา เดี๋ยวต้องไปนอนแล้ว
รวยดีไว้เฮียซื้อธนาคาร
ไปเปิดบัญชีไอ้โง่ อะไรลูกเหรอ เดินมาเลยไม่ช่วยได้ไม่ให้ลูกเดินอ่ะฝึกให้ลูกเดิน
แต่พี่ก็เห็นตัวไอ้เฮียไอ้เฮียเฉินอย่างเฮียเลยตัวแบบตัววาร์ปอะ โดนอนิเมะโคตรง่ายเลยเออตัวแข็งอะ
เดินเดินเดินมา
เอ๊ะเดี๋ยวน้ำมาใช่ปะ
ได้นะมา
ไม่รู้
ใครไปแทงวะแต่เมื่อกี้ไอ้มังอ่ะมันมันปลอมตัวไปนะขออาร์มสองกู น่าจะไปมังวะกูว่า
ถ้าปลอมตัวมันปล้นนี่
มาเลยนะคะ เออคาบุกิ อะไรครับหนูคนละข้างสิหนูอันนี้สิป้าอันนี้ดิ
เจ็ดเคสเอง ที่มีนะ
ดิไม่แยกกันได้ไหม บอกอยากได้
จะไม่มีแล้วล่ะน่าจะหมดละ
ผมว่าผมจะปิด stream เลยแล้วกันคนดู
ไม่เกินเจ็ด
คนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด GoPro เลยแล้วกันนะครับปิด stream เลยแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีไปเปิดบัญชีธนาคารวอซิตี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปแล้วนะครับน้องนอนดึกเออไม่เขาเพิ่งตื่นครับเขาช่วงนี้ชอบตื่นกลางดึก นี่คนละอันได้ไหมอันนี้ของหนูอันนี้ของป้าสิ เดี๋ยวดูเวลาก่อนสิถ้าเวลามันทันก็ทันก็เวลาไม่ทันก็ไม่ทันไง นี่บัญชีธนาคารบริษัทอีก อะไรเนี่ย จะทำอะไรเนี่ย ไอ้กูปิดกระโปรงนึง ไป ไปคนดูครับนี่ของผมขออนุญาตปิด stream แล้วนะครับไงเดี๋ยวเจอกันฝากคุณผู้ชมด้วยอย่างอย่าลืมที่รบกวนไว้ก็ ถ้าคุณผู้ชมมีคนที่ออกแบบเป็นออกแบบเก่งออกแบบได้นะครับลองมาคุยกันทักมาที่แฟนเพจ Facebook เอ็ดวินนะครับรบกวนหน่อยละกันนะคุณผู้ชมนะครับถ้ามีคนที่ออกแบบได้รบกวนทักมาหาผมหน่อยในแฟนเพจ Facebook เอ็ดวินนะรบกวนนิดนึงแล้วกันนะครับรบกวนหน่อย ไปแล้วครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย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 
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.